สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กันกับ Krucream นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลิมิตและความต่อเนื่องกันค่ะ โดยโจทย์ที่ครูจะยกตัวอย่างในวันนี้นะคะ จะเป็นโจทย์แนว แพท หนึ่ง ปี สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งที่ครูยกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยจะเป็นโจทย์ที่ใช้ความรู้ในเรื่องลิมิตและความต่อเนื่องค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูที่โจทย์กันเลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันนะคะ โดยนิยามโดย fx เนี่ยของเรานะคะจะเขาจะมีเงื่อนไขมาให้ดังต่อไปนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่าเมื่อ a และ b เนี่ยเป็นจำนวนจริง เขาบอกว่าถ้าฟังก์ชัน f เนี่ยต่อเนื่องบนเซตของจำนวนจริงแล้วเนี่ย f ที่ a บวก b นะคะ มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ค่ะ อ่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะ ในการทำโจทย์นะคะ เราจะต้องหา a กับ b ออกมาให้ได้ก่อนค่ะ เราถึงจะหา f ที่ a บวก b ออกมาตามที่โจทย์ต้องการนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเงื่อนไขกันเลยค่ะ นิยามของ fx ที่โจทย์ให้มานะคะ ก็จะมีเป็นช่วงมาให้นะคะ ซึ่งเด็กๆจะสังเกตดูนะคะว่าที่เขาให้มาเป็นช่วงเนี่ย เราสามารถพิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับศูนย์ได้นะคะ แล้วก็พิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งได้นั่นเองค่ะอ่าขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะมาพิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับศูนย์ก่อนนะคะอ่าพิจารณา ความต่อเนื่องที่ x เท่ากับศูนย์นะคะ โดยเมื่อเราพิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับศูนย์แล้วนะคะอ่าทีนี้เรามาดูค่ะ พอเราพิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะแบ่งได้ออกเป็นลิมิตของ fx เมื่อ x เท่ากับ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบ มีค่าเท่ากับลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกค่ะ อ่าทีนี้เรามาดูช่วงกันเลยค่ะ ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบเนี่ย fx ที่เราได้นะคะ ก็จะต้องเป็นก้อนนี้ค่ะ ก็คือเขาเขียนอยู่นะคะว่าช่วงเนี่ยเป็น x น้อยกว่าศูนย์อ่าดังนั้นเราจึงเขียนได้ว่าลิมิตของเศษ x ส่วนด้วย x ลบ x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบค่ะ มีค่าเท่ากับอ่าทีนี้มาดูลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกกันค่ะ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะคะ ก็จะตรงกับช่วงนี้นะคะ ซึ่งช่วง x มากกว่าเท่ากับศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่งเนี่ย fx ของเขานะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นก้อนนี้ค่ะอ่าเราก็นำมาเขียนเลยนะคะ ก็จะเป็นลิมิตของ fx ของเราก็คือ ax กำลังสองบวก b ลบ a คูณกับ x แล้วก็ลบ b ค่ะ ส่วนด้วย x ลบหนึ่งนั่นเองค่ะ เมื่อ x มีไม่เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนั่นเองค่ะเด็กอ่ะทีนี้ อันนี้ตัว b นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูพิจารณากันไปทีละฝั่งค่ะ เรามาพิจารณาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบก่อนนะคะ อ่าครูก็จะนำศูนย์ไปแทนค่ะ ก็จะกลายเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ ซึ่งส่วนเมื่อได้เมื่อแทน x เข้าไปเป็นศูนย์นะคะ มันจะได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ ซึ่งเราไม่สามารถหาค่าลิมิตได้นะคะ เราจะต้องนำมาแยกตัวประกอบต่อค่ะ จึงได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบ อ่า ตัวเศษก็คือ x ใช่ไหมคะ ตัวส่วนเราก็จะสังเกตได้ว่าเราสามารถดึงตัวร่วม x ออกมาได้นะคะ ก็จะกลายเป็น x วงเล็บหนึ่งลบ x นั่นเองค่ะ เพราะเราดึงตัวร่วม x ออกมานะคะเด็ก อ่า เมื่อเราดึงตัวร่วมออกมาแล้วนะคะ เราจะสามจะสังเกตว่า x ของเราสามารถตัดกันได้ ก็ตัด x เลย ทีนี้เราก็จะเหลือแค่ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ศูนย์ทางลบ อ่าครูก็จะเขียนเขียนอีกทีนึงนะคะ ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบได้เป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x อ่า ดังนั้นเราก็แทน x เป็นศูนย์เข้าไปเลยค่ะ เราก็จะหาได้แล้วลิมิตเมื่อลิมิตของหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบจะมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราแทน x เป็นศูนย์นะคะ มันก็จะจะได้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งดังนั้นเราจึงได้เป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่า ต่อมาฝั่งนี้ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวก ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะคะ เรามาแทนค่ากันก่อนเลยค่ะ เมื่อเราแทนค่าลงไปนะคะ แทนค่า x เป็นศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์ตรงนี้ก้อนนี้เป็นศูนย์นะคะ บวกตรงนี้ศูนย์ x คูณอยู่ก้อนนี้ก็เป็นศูนย์เหมือนกันค่ะ ตัวเศษก็จะเหลือแค่ลบ b อันนี้มาดูพิจารณาตัวส่วนค่ะ แทน x เป็นศูนย์ตัวส่วนเป็นลบหนึ่งเราก็จะเราก็จะได้เป็นลบ b ส่วนด้วยลบหนึ่งลบ b ส่วนด้วยลบหนึ่งนะคะ จะได้เท่ากับ b นั่นเองค่ะ ดังนั้น b ของเราจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่าเราหาค่า b ออกมาได้แล้วนะคะ โจทย์เขาต้องการ f ที่ a บวก b ตอนนี้นะคะเราหาไปแล้วนะคะ ค่าหนึ่งก็คือค่า b อ่ะ b เป็นหนึ่งเด็กๆเขียนไว้นะคะ b เป็นหนึ่งอ่ะทีนี้เรามาพิจารณากันต่อค่ะ อ่ะทีนี้เรามาพิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับศูนย์นะคะ เมื่อกี้เราพิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับศูนย์แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูช่วงที่นิยามฟังก์ชันที่เขาให้มานะคะ อ่า นิยามฟังก์ชันเขาบอกว่า นี่ความต่อเนื่องเราจะเห็นอยู่ความต่อเนื่องที่ x เท่ากับศูนย์ทีนี้เราสามารถนำความต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งมาใช้ได้นะคะ เราก็เขียนเลยค่ะ พิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งค่ะ พิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งอ่า เมื่อเราพิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบค่ะ มีค่าเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก อ่า อันนี้จะเป็นนิยามของลิมิตอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องลิมิตและความต่อเนื่องนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบเนี่ย f(x) ของเราเนี่ยอยู่ในก้อนไหนคะเด็กๆอ่ะเราก็ต้องมาดูช่วงด้านหลัง เข้าใกล้หนึ่งทางลบก็จะเป็นช่วงนี้แหละค่ะ x มากกว่าเท่ากับศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่งดังนั้น f(x) ของเราก็จะต้องเป็นก้อนนี้อ่ะครูก็จะนำมาเขียนเลยนะคะ ก็จะกลายเป็นลิมิตของ ax กำลังสองบวก b ลบ a คูณ x ลบ b อ่าส่วนด้วย x ลบหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบค่ะ มีค่าเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวกก็คือนี่ช่วงนี้เลย x มากกว่าเท่ากับหนึ่งเลยนะคะ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวกดังนั้น f(x) ของเราจึงเป็น x บวก b ยกกำลังสองค่ะอ่าลิมิตของ x บวก b ยกกำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวกอ่าทีนี้เรามาดูกันค่ะทีละฝั่ง เช่นเดิมเลยนะคะ มาดูกันทีละฝั่งอ่ะมาดูฝั่ง x เข้าใกล้หนึ่งทางลบก่อนนะคะ เราแทน x เป็นหนึ่งลงไปค่ะอ่ะพอแทน x เป็นหนึ่งลงไป ด้านบนก็จะสามารถหาค่าได้แต่มันอาจจะติดตัวแปรนะคะ ติดตัวแปร a ตัว b เนี่ยเรารู้แล้วว่าคือหนึ่งเพราะเราหาออกมาแล้ว b คือหนึ่งอ่ะทีนี้ x ด้านล่างเนี่ย เมื่อเราแทนเป็นหนึ่งมันจะได้เป็นตัวส่วนเป็นศูนย์ซึ่งเราไม่สามารถหาลิมิตออกมาได้นะคะ ถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์นะคะ ดังนั้นเราต้องแยกตัวประกอบตัวเศษก่อนค่ะอ่ะการแยกตัวประกอบตัวเศษนะคะ ครูเนี่ยจะคูณ x กลับเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อให้เรามองภาพการแยกตัวประกอบได้ง่ายขึ้นนะคะอ่าได้เป็น ax กำลังสองบวก bx ลบ ax ลบ b อ่าส่วนด้วย x ลบหนึ่งค่ะ มีค่าเท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวกอ่าเราก็แทนค่า b ลงไปเลยค่ะ b ของเราคือหนึ่งก็กลายเป็นลิมิตของ x บวกหนึ่งยกกำลังสองอ่าเรามาหากันด้านขวากันก่อนนะคะ ด้านขวาจะหาได้ง่ายกว่า x เข้าใกล้หนึ่งทางบวกจะหาได้ง่ายกว่า x เข้าใกล้หนึ่งทางลบนะคะ เราก็จะแทน x เป็นหนึ่งไปเลยค่ะหนึ่งบวกหนึ่งยกกำลังสองจึงเป็นสี่อันนี้หาได้ออกมาเลยนะคะอ่าลิมิตได้แล้วนะคะลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก ทีนี้เรามาหาหนึ่งทางลบกันค่ะลิมิตของ x ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบอ่าทีนี้เราก็จะมาจัดการแยกตัวประกอบค่ะ ก็จะได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบ ตรงนี้สังเกตดูนะคะเด็กเราสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ a กับ x อ่าตรงนี้เราก็สามารถดึงตัว b ออกมาได้นะคะ แต่ b ของเราเป็นหนึ่ง b ของเราเป็นหนึ่งก็เหมือนเปรียบเสมือน ตรงนี้ก็คือเป็น x ไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลบหนึ่งอ่าเรามาเขียนกันอีกรอบนึงค่ะ เป็น ax กำลังสองบวก x ครูแทน b เป็นหนึ่งนะคะ ลบ ax ลบหนึ่งอ่า ส่วนด้วย x ลบหนึ่งอ่าต่อมาค่ะ ลิมิตของ เดี๋ยวครูจะลอกโจทย์มาต่อหน้านี้นะคะ ลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งทาง ลบ ax กำลังสองบวก x ลบ ax ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เด็กๆมา จัดรูปนะคะ โดยครูจะนำมาอยู่นำ ax กำลังสองลบ ax มาอยู่ใกล้กันก่อนนะคะ เพื่อ เราได้มองรูปได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็น x เข้าใกล้หนึ่งทางลบ ax กำลังสองลบ ax บวก x ลบหนึ่ง อ่ะ ส่วนด้วย x ลบหนึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับสี่ค่ะ อ่า ทีนี้เราสามารถดึง ดึงตัวอะไรออกมาได้คะเด็กๆ ax ออกมาได้นะคะ อ่า เราก็ดึง ax ออกมาเลยค่ะ กลายเป็น ax คูณด้วย x ลบหนึ่งบวก x ลบหนึ่งค่ะ ส่วนด้วย x ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ สี่ อ่า ทีนี้เด็กๆสามารถ เด็กๆสังเกตไหมคะว่า x ลบหนึ่งเนี่ยเราสามารถดึงออกมาได้เป็นตัวร่วมอยู่นะคะ ก็จะได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบ กลายเป็น ax คูณ ax บวกหนึ่งนะคะ อ่า คูณด้วย x ลบหนึ่ง พอเราดึง x ลบหนึ่งออกมานะคะ ก็จะกลายเป็น x ลบหนึ่งคูณด้วย ax บวกหนึ่ง อ่า ตรงนี้ตาม การแยกตัวประกอบที่เราเคยเรียนกันมาเลยนะคะ การจัดรูปเนาะ ส่วนด้วย x ลบหนึ่งเท่ากับสี่ อ่า ทีนี้ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเราสามารถตัดกันได้ x ลบหนึ่งกับ x ลบหนึ่งเราก็ตัดกันเลยค่ะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าลิมิตของเราหาค่าได้หรือยัง เราก็มาเขียนกันเลยค่ะ ลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบ a ก็จะได้เป็น ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบ ลิมิตของ ax บวกหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบมีค่าเท่ากับสี่ จากนั้นครูก็จะแทน x เท่ากับหนึ่งลงไปเลยค่ะ ก็จะได้เป็น คำตอบของครูลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบก็จะได้เป็น a บวกหนึ่งฝั่งนี้ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวกกลายเป็นสี่ a บวกหนึ่งเท่ากับสี่ดังนั้นเราแก้สมการหา a เลยค่ะ ก็จะได้เป็น a เท่ากับ สามนะคะ อ่าเราครูไฮไลท์ไว้ก่อนนะคะว่าครูได้ a เท่ากับสามทีนี้ เมื่อครูได้ a เท่ากับสามปุ๊บ โจทย์เนี่ยเขาถามว่า f ที่ a บวก b มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะคะ อาจจะครูก็จะเขียนเลยค่ะ เราก็จะหาออกมาได้แล้วนะคะว่า จะได้ว่าอ่ะเดี๋ยวครูเขียนด้านบนก่อนว่า f ของครูที่หามาได้คือ สาม อ่าดังนั้น ครูได้ fa บวก b แล้วนะคะ ตามที่โจทย์ต้องการแล้ว ครูก็จะได้ว่าดังจะได้ว่า f ที่ a บวก b มีค่าเท่ากับ a ของเราก็คือสาม b ของเราคือหนึ่ง สามบวกหนึ่งจะได้ f สี่ อ่าทีนี้ f สี่เข้าเงื่อนไขไหนคะเด็กๆช่วงไหนเอ่ย f ที่สี่ก็คือ x เป็นสี่นั่นเองค่ะ x เป็นสี่เข้าเงื่อนไขหนึ่งไหมคะ ยังไม่ใช่นะ เพราะว่า x น้อยกว่าศูนย์เข้าเงื่อนไขสองก็ยังไม่เข้านะคะ เพราะฉะนั้น x มากกว่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นสี่ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ เงื่อนไขตรงนี้เราต้องใช้ fx เมื่อ x บวก b ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เมื่อ fx เท่ากับ x บวก b ยกกำลังสองนะคะ ดังนั้น f สี่ของครูก็จะเป็นสี่บวกด้วย b สี่บวกด้วย b ก็คือสี่บวกหนึ่งยกกำลังสอง สี่บวกหนึ่งของครูก็เป็นห้ายกกำลังสองนะคะ อ่าห้ายกกำลังสองของครูคือ ยี่สิบห้านั่นเองค่ะ อ่าเราก็จะได้คำตอบข้อนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าคำตอบก็คือ ยี่สิบห้า ตอบช้อยหนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ข้อสอบข้อนี้นะคะ จะเป็นข้อสอบที่ครูยกตัวอย่างมาให้ในเรื่องลิมิตและความต่อเนื่องนะคะ ถ้าเด็กมีคำถามสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถถามครูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ